หลายหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่า เอ้ย ไปทำอะไรตรงนู้นอ่ะ แล้วทำไมมีตำรวจเต็มเลย โดนจับบอเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องย้อนเวลากลับไปก่อน 1 วัน สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
วันนี้จะเป็น <sighs> คืนสุดท้ายที่เราได้นอนเตียงนุ่มๆแบบนี้
ไปนู่นนุ่มกว่านี้
มึง ดูสบายมากเลยไปฝึกตำรวจกัน พรุ่งนี้คือเดี๋ยวเราจะไปตอน9โมง ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาทำ vlog นะครับ ต้าอัส vlog ว่ะ
อย่าจองเวรกับครั้งนี้
Good night ครับ เจอกัน บ๊ายบาย
พรุ่งนี้เช้า
ใช่แล้วครับ ผมกับอัสมาฝึกตำรวจกันนะครับ วันนี้ก็ถึงแล้ว บอกเลยว่าตื่นเต้นมากๆ นี่แล้วก็มีพี่แป้งมาส่งนะครับ เราก็มาฝึกกัน 2 คน เรามาฝึกกันที่ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค 3 ฝึกตำรวจมันจะยากสักแค่ไหนเชียว ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้หรอก <laughs> ไปกันเถอะ let's go เดี๋ยวน้ำฝากไว้กับพี่แป้งก่อนแล้วกันเนาะ พอมาถึงนะครับ ถูกต้อนรับโดยคนในเครื่องแบบนะครับ แล้วก็มารายงานตัวกับคนที่จะดูแลพวกเรานะครับนี่ผมก็อยู่กับอัสอยู่กับพี่แป้ง ตอนนี้ก็จะฟัง brief นะครับเขาก็จะมาพูดอธิบายอะไรให้ฟังนิดๆหน่อยๆนะครับ ก่อนจะพาเราไปเข้ากองร้อย นี่นะครับ เรามีหมวกมาแล้ว ใส่แอคได้เลย แอคเอิร์ดแอคเอิร์ดโอเคตอนนี้นะครับก็มาซื้อของนี่อยู่กับพี่แป้งซื้อของร้านนี้ ตอนนี้เราก็จะมาซื้อของที่จำเป็นต้องใช้นะครับ เช่นพวกชุดยูนิฟอร์มแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ที่จำเป็นนะครับ เราก็จะใส่ทุกอย่างเนี่ยเหมือนกับนักเรียนนายสิบตำรวจคนอื่นเลย อุปกรณ์แต่ละอย่างคือเท่มากนะครับ ผมกับอัสนี่ก็แบบโหตื่นตาตื่นใจมากๆ เห็นของที่ตำรวจเขาใช้จริง ๆ แล้วเขาก็มาอธิบายด้วย ครูยงนะครับเป็นผบ.ร้อยนะครับผู้บังคับบัญชาการกองร้อยหนึ่งเขาก็จะมาเป็นคนดูแลเรา อันนี้เขาก็อธิบายเข็มขัดอะไรอย่างนี้ให้ฟังนะครับ เป็นพวกอุปกรณ์ tactical ต่างๆ
ไว้
พอพวกเราซื้อของกันเสร็จแล้วนะครับ อย่างที่ต้องใช้เลย แล้วก็มาที่กองร้อยกันนะครับ แล้วก็มาฟัง brief ก็จะมีคุณครูเขาก็มาอธิบายให้เราฟังว่าเออเราต้องทำไงบ้าง ต้องอยู่ยังไงตรงไหนห้ามเดินไปตรงไหนควรไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าเกิดพวกท่านสองคนหายไปนี่เป็นเรื่อง ถูกต้องไหมเพราะนักเรียนเนี่ยออกจากกองร้อยตอนกลางคืนไม่ได้ใช่ไหมเออ
เดี๋ยวค่อยมาหา
เอ้าก็ไม่เป็นไร
ครู
เออได้สบายมาก
พอฟังบีฟเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาอยู่ที่ภาพแรกเลย ภาพนี้นะครับก็คือเราก็ไปแนะนำตัวให้เพื่อนๆในกองร้อยได้รู้จักกัน ผมกับอัสถูก assign ไปอยู่ที่หมวด1นะครับของกองร้อยที่ 1 โอเค อันนี้ก็จะเป็น buddy ผมนะครับ แล้วก็คนนี้ก็จะเป็น buddy ของอัสนี่ครับถอดแว่นนะครับ ถอด
ถอดแว่นถอดต้มหู
ถอดต้มหูด้วย นี่นะครับ เช้าเอ้ย ตอนเย็นวันอังคาร
เย็นวันอังคาร
นี่เราก็มาฟรีสไตล์ หลังจากพักตอนเย็นเสร็จเราก็จะมีเวลาให้อาบน้ำก็จะเป็นอาบน้ำรวม นี่นะครับ อาบน้ำวันแรก
ยับ
ไปพอเราอาบน้ำเสร็จนะครับ เราก็จะมีเวลาส่วนตัวแป๊บหนึ่งก่อนที่จะถูกเรียกรวมเพื่อไปสวดมนต์ตอนกลางคืนกันนะครับ ก่อนที่จะเข้านอนกัน Good night ฝันดีคืนแรก สวัสดีครับตอนนี้เวลา กี่โมงแล้วครับเนี่ย
ตีห้ากว่าตีห้า
5 นาทีเรามีเวลาอีก10 นาทีนะครับตี 5:10 ตี 5:15ฮะ ดีผมนะครับ สวัสดีครับ เวฟกับฟิล์ม
ครับผม
นี่
ฟิล์มวันดีผมครับ
โอเค บรรยากาศ งั้นเดี๋ยวตอนนี้เราไปเข้าห้องน้ำแล้วเดี๋ยวเราไป ออกกำลังกายตอนเช้ากัน พอเรามานั่งได้แป๊บหนึ่งคุณครูเขาก็มาเลยนะครับก็ทำให้เราต้องเริ่มออกกำลังกายกันเลยผมก็ยังงูปลายังไม่รู้อะไรนะครับ การออกกำลังกายนะครับก็จะมีการใช้บอดี้เวทนะครับส่วนบางวันก็จะเป็นวิ่งก็แล้วแต่สลับกันไปนะครับจากตอนแรกที่ผมรู้สึกว่ามันจะต้องง่ายมากๆเนี่ยก็ทำให้ผมต้องกลับมาคิดใหม่เลยครับว่าโอ้โหมันยากกว่าที่คิดจริงๆยิ่งโดยเฉพาะตอนวิ่งนี่คือแบบแทบหอบเลย เวลาออกกำลังกายแบบนี้นะครับแน่นอนว่ามันต้องมีพวกแขนนะครับหรือว่าพวกอูนั่นเองซึ่งถ้าครูเขาจับได้เนี่ยก็จะโดนซ่อมครับคือถ้าจะแขถ้าจะอู้ก็ต้องทำให้เนียน
ต่อไปปรับเป็นแขนขวา ขึ้นสุดลงสุดขึ้นสุดลงสุดโค้งก่อน
เหนื่อยไหมครับเมื่อกี้ ตอนเช้าเราก็ไป ตื่นตี 5เมื่อวานหลับประมาณ 3 ทุ่มแล้วก็ตอนประมาณ 5 ทุ่มครึ่งก็เรียกมานับรวมแล้วก็ ไปต่อแล้วครับหลังจากที่พวกเราออกกำลังกายตอนเช้าเสร็จนะครับเพื่อนๆเขาก็ไปเรียนหนังสือกันซึ่งพวกเราก็ขึ้นไปด้วยแป๊บหนึ่งแล้วก็เสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็มาเรียนแยกกันเฉพาะพวกเรา2คน ตอนนี้เราก็กำลังจะมาฝึกวิธีการ take down กันนะครับแล้วก็วิธีการใส่กุญแจมือเวลาเราเจอคนร้ายเนี่ยเราต้องบอกหรือว่าเราต้องทำยังไงกับเขาวิธีการค้นตัวอะไรอย่างนี้แล้วก็ยังฝึกวิธีที่ตำรวจเขายืนเขาเดินวิธีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็เดินกันเป็นแถวเนี่ยว่ามันต้องทำยังไงบ้าง ซึ่งตลอดเวลาที่เราไปอยู่เนี่ยนะครับก็จะมีคุณครูจากกองร้อยที่1เนี่ยเข้ามาแวะเวียนเข้ามาหมุนเวียนกันสอนพวกเรา เพราะว่าพวกเราต้องมีหลักสูตรที่ไม่เหมือนกับคนอื่นสักเท่าไหร่นะครับพวกเราต้องเรียนแบบ เคร่งครัดเร่งรัดแบบจัดแน่นจัดเต็ม feel นี้ หลังจากที่เราฝึกพวกนั้นเสร็จเนี่ยเราก็จะไปกินข้าวเที่ยงกันนะครับแล้วก็เสร็จแล้วเราก็จะไปยิงปืนกันต่อ
ทุกคนตอนนี้เราก็ มากินข้าวอยู่ นี่อัสก็อยู่ตรงนี้
อ้าว ครูสวัสดีครับ นี่ตรงมีท่า เอ้ย เดี๋ยวเสร็จแล้วเราไป ยิงปืนกันต่อเมื่อกี้แบบฝึกเดินฝึกท่าเดินฝึกท่าตะเบะฝึก กลับหลังหันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรอย่างนี้ไป ครับ นี่มาละ ผิวหน้า ข้อหา น่ารักเกินไป ถ้าทุกคนเห็นคือนี่คือกองร้อยของพวกผมที่พวกผมต้องอยู่กันแล้วก็กินข้าวกันแล้วก็อยู่กับพวกเขาแต่ว่า เราจ่ายสวย
ไม่เราต้องการ
เราของเรา
กินอย่างเต็มที่
ปฏิบัติฝึกแบบแยกกันอะไรอย่างนี้ เราก็เลยได้มากินอันนี้เราจะได้ไม่ต้องไปรบกวนเขาแล้วก็เราจะได้ไม่ต้องไปรบกวนโรงอาหารด้วย ใช่ นี่นะครับเพื่อนๆพวกเรากินโรงอาหารมาเป็นไง
อร่อยอร่อยวันนี้อร่อยอร่อยอร่อย
ตอนพักกลางวันหลังจากที่เพื่อนๆเขาไปกินที่โรงอาหารมาเนี่ยมันก็จะมีเวลาว่างนะครับเราก็จะมานั่งคุยกันว่าเมื่อกี้เรียนเป็นไงเมื่อกี้ไปทำอะไรมาบ้างเราแล้วก็เพื่อนๆก็มานั่งคุยกันถามไถ่กันอะไรอย่างงี้นะครับก่อนที่เราจะไปเรียนเกี่ยวกับการยิงปืนแล้ว yes ในการเรียนยิงปืนนะครับก็มีคุณครูมาแกะปืนให้ดูเลยว่าปืนเนี่ยมันทำงานยังไงนะครับแล้วเราควรปฏิบัติยังไงกับการใช้ปืนเพื่อให้เราแล้วก็คนในทีมของเราเนี่ยปลอดภัยเวลาทำภารกิจ นี่ก็จะเป็นวิธีการชักปืนเวลาที่เรามีเสื้อคลุมหรือว่าเสื้อสูทอะไรอย่างนี้นะครับ ต่อไปคือการวิ่งโดยที่ถือปืนนะครับซึ่งเราต้องจับปืนแบบนี้นะครับเพื่อไม่ให้เพื่อนเราเป็นอันตราย อันนี้ก็จะเป็นวิธีการที่เราเช็คมุมต่างๆนะครับก่อนที่เราจะเข้าห้องไปซึ่งเราก็ต้องทำการหดปืนลง
ออกไปเจอคนท่านี่มันยิงได้ไหม มันก็อึ้มไปตรงๆได้ถูกต้องไหมครับงั้นดึงมาให้มัน
ตำรวจต้องยิงได้ทั้งมือที่ถนัดและมือไม่ถนัดทฤษฎีเดียวกันแค่กลับทาง
เปลี่ยนมือไม่พอนะต้องเปลี่ยน
ตาด้วยตา
จัดตาไม่ได้แล้ว
เปลี่ยนแล้วเอาไปใส่กรอบเลยลูก
โอ้เอ็งไม่เคยหลับตาขวาเหรอ
ไม่ค่อยครับ
ปืนเคลียร์นะครับไม่มีลูกกระสุน
ครับ
ใช่ไหม อันนี้มีหนึ่งลูกใช่ไหม
ไม่มีครับ
ถุงมือ4,500ใครมาตัดเล่น มันเป็นอย่างนี้ดิมันทำไว้เพื่อที่ นิ้วมือเราเนี่ยมันจะสัมผัสกับไกปืน
มันถ้าเกิดเป็นนิ้วสองนิ้วนี่
ปล่อยนิ้วกลาง
ร้อยรู้เลยเอาไปทำอะไร
จังไรนะ จังไรอยู่ไงนะเนี่ย
หลังจากที่เราเรียน basic ของการใช้อาวุธปืนไปเนี่ยต่อไปเราก็จะมาฝึกวิธีการเปลี่ยนซองกระสุนกันนะครับ
เอามือลูบหัวไว้ จูน วน พร้อมกับ ใส่ ไปก่อน ได้ไหม เก็บของ แบบรอที่หันหน้าให้กล้องด้วย
เอาล่ะครับพูดถึงการ reload นะครับ reload ก็จะมีอยู่หลักๆ2ประเภทนะครับ1ก็คือ Speed Reload นะครับหรือว่าที่พวกเรากำลังทำอยู่นี้ Speed Reload ไว้ใช้ตอนที่มันเกิด Emergency นะครับเช่นการกระสุนหมดขณะอยู่ในการต่อสู้นะครับหรือว่าอยู่ในสถานการณ์คับขันที่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนแม็กทันที ส่วนแบบที่2นะครับก็คือ tactical reload นะครับเราจะทำต่อเมื่อมีกระสุนอยู่ในแมกกาซีนอันเก่าแต่เราต้องการเปลี่ยนอันใหม่เพื่อให้กระสุนมันเต็มนะครับแล้วก็เอาแม็กที่กระสุนเหลือน้อยเนี่ยเก็บกลับไปเผื่อใช้งานอีกครับ tactical reload ก็จะทำต่อเมื่อไม่มีภัยอันตรายตรงหน้าและสถานการณ์ไม่ได้คับขันมาก
เราจะได้เปรียบเขายุทธวิธี
หลังจากที่เราเรียนช่วงบ่ายกันเสร็จนะครับเราก็มาวิ่งกันนะครับผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นวันอะไรนะครับที่เราต้องวิ่งกันแต่ก็คือเราก็วิ่งกันตอนเย็นนะครับก่อนที่จะไปกินข้าวเย็นกันแล้วก็ใช้เวลาว่างของพวกเราครับโดดแถว บอยยันไปบอยยันไป <laughs> มา อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนๆของพวกเรานะครับจากหมวด1กองร้อยที่1นะครับเราก็จะมานั่งคุยกันนั่งเล่นกันอย่างนี้นะครับก่อนที่เราจะไปอาบน้ำกันในวันนี้นะครับเราก็จะต้องมาซักผ้ากันหน่อยเพราะว่าเสื้อผ้าก็เริ่มหมดแล้วนะครับเราก็จะซักกันหลังอาบน้ำซึ่งก็ซักไม่ค่อยเป็นครับเน้นขยำ มึงก็เหมือนกันอยู่กรุงเทพมึงก็ไม่เคยซัก ซึ่งเอาจริงๆคือเพื่อนๆทุกคนคือนิสัยดีมากๆใจดีมากๆนะครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้เตรียมน้ำยาปรับผ้านุ่มไม่ได้เตรียมแฟบไปแต่ว่าก็มีคนให้ยืมนะครับมีคนมาสอนมีคนเอาไม้แขวนเสื้อมาให้อะไรงี้แบบทุกคนใจดีมากๆใจดีจริงๆนี่นะครับนี่คือคืนที่เท่าไหร่วะคืนที่สองคืนที่สองนี่ ซักผ้า
เราอย่าเรียกว่าซักเลย
ขยำน้ำเฮ้ยแต่มันหอมอยู่นะเว้ย
ขยำให้มัน ได้แล้วเรียบร้อย
เอ้ยมันคือแฟบหรือน้ำยาปรับผ้านุ่ม
ไม่รู้ต้องถามฟิล์มว่ะ ฟิล์ม
ทำทรงไว้ก่อนจ้ะ
ทรงไว้ก่อน
หลังจากที่เราทำภารกิจส่วนตัวของเราเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็เหมือนเดิมครับมาสวดมนต์ตอนกลางคืนก่อนที่เราจะเข้านอนกันโดยปกติแล้วเนี่ยนักเรียนทุกคนจะต้องเข้านอนตอน3 ทุ่มนะครับแต่ว่าช่วงนี้เขากำลังจะสอบกันคุณครูก็เลยขยับเวลานอนเป็น5 ทุ่มนะครับแล้วก็อนุญาตให้ใช้โทรศัพท์ได้ซึ่งพวกเราก็ไปป่วนเพื่อนหมวด1หมวด2หมวด3 enjoy have fun กัน เริ่มต้นวันใหม่นะครับก็มีการออกกำลังกายอะไรทุกวันเหมือนเดิมนะครับแต่วันนี้นะครับเรามาเรียนกับรุ่นน้องนะครับรุ่นที่15นะครับแต่เป็นกองร้อยที่1นะครับเราก็จะมาเรียนวิธีการเอาตัวรอดวิธีการต่อสู้วิธีการทุกๆอย่างนะครับ
มาเกี่ยวตรงข้อพับของข้างในเนาะเกี่ยวกลับมา ขัดหลังให้ได้ บังคับนอนเข้ามาลงไป ใช่ไหมเสร็จทำอะไรต่อ
ตอนพักก็เหมือนเดิมครับเราก็ไปกินข้าวที่ร้านค้าสวัสดิการนะครับเราฝากท้องกันด้วยร้านประจำของเรานะครับนั่นก็คือร้านครูออฟนั่นเองนะครับแล้วก็ตอนพักเราก็มาเดินเล่นอะไรอย่างนี้มาเล่นกับเพื่อน
ถ้าเกิดเป็นมีด วิ่ง ให้เร็ว แต่ถ้าเกิดมันหมดหนทางวิ่งไม่ได้ ไม่ได้จริงๆเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้เรียน
แล้วพอเราพักเสร็จนะครับเราก็กลับมาเรียนเหมือนเดิม ครูเขาก็จะให้จับคู่นะครับ แล้วก็ให้ลองฝึกกันสลับกันเป็นคน take down หลังจากที่พวกเราเรียนเสร็จเนี่ยเราก็มีเวลาว่างนะครับ ซึ่งเวลาว่างของพวกเราเนี่ยเราก็ต้องมีหลาย ๆ อย่างที่ต้องทำนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือการขัดรองเท้าครับ เพราะว่าจะมีคุณครูเนี่ยขึ้นมาตรวจ แล้วถ้ารองเท้าของเราไม่เงานะครับ ก็จะ โดนซ่อมครับ อาจจะโดนวิดพื้นหรือว่าอาจจะโดนทำอย่างอื่นที่เป็นการออกกำลังกายนะครับ มันแบบพวกคู่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่พวกขี้เกียจพวกแบบรุ่นป่าในโรงพักแล้วก็แบบใช้งานเด็ก
อ๋อ
พญาแข
แขเท่า
ในตำนานแขตั้งแต่วันแรก
ถ้าเราจะแก่เราต้องแก่ให้ถึงที่สุด
ใช่
บางแสงครับบางแสง ใช้กูจะไปพลอยมั้ย
นี่นะครับดีไซน์แพทพญาแขก แฮชแท็ก ท้ายซอยบ่ย่านไผ่
สุดแล้วสุดแล้วว่า
สุดอยู่แล้วบ่ย่านไผ่ ครับ Last day last night คืนนี้นะครับเป็นคืนสุดท้าย
คืนสุดท้ายแล้วนะ
เออคืนสุดท้าย
แล้ว
ไม่เป็นไร เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวค่อยมา
เจอกันอีกทีนึงนะสิ้นเดือน
31 31
101บอ เลขเสื้อมันจะเป็นเลข1กับ101
เช้าอันสดใสนะครับ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วเราก็ไปออกกำลังกายตอนเช้ามาเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเราจะไปเรียนการยิงปืนกัน แต่ว่าเราจะเรียนกันแบบไหนเนี่ยเดี๋ยวต้องไปติดตามชมกันครับ ตอนนี้แอสมันเปลี่ยนรองเท้าอยู่ ในวันสุดท้ายนี้นะครับ เราก็ได้มาเรียนเกี่ยวกับวิชาที่ผมว่าเซ็กซี่ที่สุดแล้วนะครับ ในการยิงปืนนั่นก็คือวิชา CQB ครับผม
คุณหรือผมก็ได้
CQB ก็จะย่อมาจาก Close Quarter Battle นะครับ หรือว่าการต่อสู้การใช้ปืนในพื้นที่แคบในตึกในอาคารต่างๆนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะมีหลาย ๆ อย่างที่เราต้องมาคิด เช่นมุมอับของห้อง หรือว่าจะเป็นวิธีการเคลียร์ห้องต้องทำยังไง ให้ปลอดภัยแล้วก็ effective มากที่สุดนะครับ คือหลังมันต้องแบบขนาดนี้โอ้โห
ใช่ พออัสอยู่อย่างเงี้ยอัสไปดึงใช่ไหมครูบอกแล้วว่าถ้าเกิดมันเป็นมุมทางลบทางแยก เราเห็นตั้งแต่แรกจากเลเซอร์เข้าอะเราสามารถที่จะวาดไปได้เลยนะ มันคือการเคลื่อนที่ผ่านถูกไหม เราคือการที่เราจะวาดไปได้เลย เราวาดไปได้เลย ขาเราตั้งตรงเนี่ยแล้วเราไปเรื่อยๆซ้ายเกียร์ เออใช่แล้วไปเรื่อยๆถ้าต้าไปทำอย่างเงี้ยมันแก้ไขถ้าเกิดอัสไปทำอย่างเงี้ยอัสไปทำเหมือนอัสจะเข้าห้องอะ อัสจะทำเหมือนอัสไปพลิกตัวอะไรวะน่ะ โอ้ปูชนียบุคคลกู พ่อ
กำลังช็อต feel เลย แม่แก้ผ้า
ผู้ต้องสงสัยครับ หยุดยกมือขึ้นยกมือ
มาเลย ช้าๆไม่ต้องรีบมาอย่างนี้ปึ๊บโอเคได้แล้วอย่างนี้ถูกต้องเลยนะครับถูกต้องชี้ปืนเลยครับใช้ปืนเลยใช้ไปอย่างนี้ก่อนโอเคทีนี้เห็นว่ามันเคลียร์ไหมไม่มีคนหันปืนมาทางนี้โอเคคนนี้จะทำการเคลียร์ทางนี้เราจะต้องรีบเบียดเพื่อนมา เพื่อที่จะดู cover
อ๋อ โอเค
ไหม ทีนี้มันเห็นมุมนู้นไหมชี้ปืนทางนู้นเราทำการคัดพายคัดเบียดไปเลยครับเบียดมาเลยเบียดมาเลย พอตรงนี้นะอยู่เนี่ยออกเลย ข้ามบิดข้าม cover ประตู ข้ามมาให้เร็วชี้ ให้เพื่อนไปเปิดให้พ้นตัวอย่าอยู่ใกล้ประตูไม่เปิดประตูปั๊บแม่งชนเจ้าของ เปิดออกเลยปึ๊บให้เพื่อนเข้าไปให้ได้ระหว่างเพื่อนผ่านเราพักปืน เพื่อนไปทางไหนเราไปอีกทางเสมอ
โอเคได้ครับ
อุ้ยมาเร็วใช่ โอเค
ต้ากีตาร์ไม่พักปืน
อ๋อเหรออ๋อ
ช้า
ชี้ใส่อัดเลย
โอเค
เอาให้ช้าก่อน
ได้ครับได้โอเคช้าๆโอเค
ชี้ต่อเข้าไปให้มันเข้าไป
เข้ามาเลยครับหลังพิงไว้เลย cover ไว้ cover ไว้ cover ไว้ ดูเคลียร์เคลียร์ไหม เคลียร์นะเคลียร์
เคลียร์
ชี้ปืนทางนู้น กลับหลังหันปึ๊บ โอเคทีนี้คนนี้เป็นคนนำต่อไปก็ได้หรือคนนี้จะนำเลยก็ได้ พักปืนเราพักปืน โอเคไปต่อ
ถ้าแจกให้ก่อนเอาให้สูง
เราจะไปทางนู้นต่อ cover ทางนู้นนะ ทีนี้สั่งการ ผมจะออกไปก่อนคุณ cover ผมจะออกไปก่อนคุณ cover โอเคทีนี้เนี่ยการเฝ้าระวังเราจะต้องเฝ้าระวังทุกทิศทางโอเคไหมครับคนนี้สมมติออกมาก่อนปึ๊บทำงี้นะเวลาจะดึงปืนนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดเราเดไปอย่างนี้เลยไม่ได้เราต้องทำการดึงปืนเพื่อสอดตัวออกไปให้มันปืนแนวขาแล้วหัวต้องอยู่ในแนวเดียวกันเสมอ ใช่ไหมขาออกไปก่อนหัวอยู่แค่นี้ไม่ได้ หัวไปปืนไปไม่ได้ ให้มันเป็นแนวเดียวกันในฝั่งซีกที่เราจะไป
ครับ
ทิ้งไหลให้เห็นเห็นไหมครูกดไหลลงเพราะอะไร กดศอกลงเพราะว่าไม่ให้คนอื่นเห็นศอกครู
เออ
ครูกดศอกลงเพื่อที่จะออก cover ทางนี้
โอเค
ทำได้กดศอก นะกดศอกออกโอเคพุ่งออกมา มา โอเค cover ไป โอเคนะ ฝั่งนี้บอกเคลียร์
เคลียร์
นี่บอกเคลียร์ทีนี้เราเข้าใจเรื่องรูปแบบแล้วใช่ไหม
ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดครูให้เริ่มจากทางนี้เข้าห้องนี้แล้วไปออกห้องนู้นได้ไหม
คิดว่าได้ครับได้
เนาะเราแค่เคลียร์มุมใดก็ตามที่เราคิดไม่ปลอดภัย ลองดูไปเริ่มจากมุมนู้นมาแล้วมาเข้าห้องนี้ไปออก
คู่หู buddy ว่ะ let's go
เราสามารถสื่อสารกันได้นะ
ไป
โอเค เราจำเป็นจะต้องดูหลังตู้หลังลมใช่ไหมเราต้องดูหลังแผ่น โอเคเปิดทิ้งไปเลย ง่ายเปิดเสร็จปึ๊บถูกต้องไหมครับเรา cover เราเห็น เด็กแต่ไหนมาวะ ไม่ต้อง โอเค ไปได้โอเคต้อง อะไรครับระวังแนวปืนคนแรกจะออก ดีครับดี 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 ดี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 
ครับ
ใช่ไหมได้ท่าทาง มันจะได้ความทะมัดทะแมงขึ้น
เดี๋ยว ขอบคุณครับ
ใช่ไหมครับ
ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับการฝึก CQB แบบเข้มข้นมากตอนนี้เราก็พักกันแป๊บหนึ่งนะครับก่อนที่เราจะไปสนามยิงปืนกันอีกรอบไป สนามยิงปืนที่เราจะไปกันนะครับก็คืออยู่ในศูนย์ฝึกตำรวจเลยนะครับ อันนี้นะผมลองมาจับปืน AR-15 ของพี่ต้น Black Knight นะครับก็จะเป็นปืนที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษเขาใช้กันจริงๆเลยนะครับใครที่สนใจหรือว่าอยากเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการยิงปืนหรือว่ากลยุทธ์ยุทธวิธีต่างๆสามารถเข้าไปติดตามใน YouTube ของพี่แกได้เลยนะครับ Stacking Tactic ครับพี่แกสอนเกี่ยวกับเรื่องการใช้ปืนเนี่ยเยอะแบบลึกซึ้งเลย
กับ night vision ที่ตาเปล่ามองไม่เห็นก็มี ก็จะเป็นอีกโหมดหนึ่งเราก็จะปรับ นี่ ทีเนี้ยคนอื่นก็จะมองไม่เห็นแล้วแหละเราก็ใช้ night vision มองเลเซอร์ ในการยิงได้หรือว่าใช้การสื่อสารกันระหว่างทีมได้ ผมมันจะบอกว่า คนนั้นคนร้ายวงเป็นวงเลเซอร์วงกลมใส่
ถอย
ให้ระวังคนนั้น หรือประตูบ้านนั้นหรือบ้านหลังนั้นเราก็ทำงานเวลากลางคืนที่ข้าศึกมองไม่เห็นนึกออกไหมนะครับเรามากลางคืนเราย่องมาในป่าเรามารถมาจอดก่อนเดินเข้ามาล้อมบ้านเงี้ยเราใช้เลเซอร์สื่อสารกันเอา ทีนี้ก็เอาไป
หลังจากที่คุยกับพี่ต้นไปแป๊บหนึ่งนะครับมันก็ถึงเวลาที่เราจะมายิงปืนกันแล้ว yes
ยิงสไลด์ ปึ๊บประคองปืนครับลั่นไกสองนัด เสร็จแล้วเปลี่ยนซองกระสุน เปลี่ยนซองกระสุนครับ reload ปึ๊บ ปึ๊บ ติดสไลด์ลดเป้าหมาย สองนัด เก็บให้มันเท่นะ โอ้โห นี่เสร็จเก็บปืนใส่ซองก่อน ที่กำบังครับที่กำบังจริงๆโยกตัวออกมา นี่ ผู้ยืนเก็บปืนใส่ซองก่อน ผู้ยิงตรวจอาวุธ
ถือว่าเป็นการยิงปืนที่เข้มข้นมากๆเลยนะครับแล้วก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับแต่ว่าเวลายังเหลืออีกนิดนึงนะครับครูเขาก็เลยให้เราไปเรียนกับรุ่นน้องต่อเหมือนเดิมก็คือคลาสการต่อสู้ระยะประชิดเหมือนเดิมนะครับแล้วนี่ก็คือคลาสสุดท้ายแล้วนะครับเพราะว่าวันนี้ก็วันศุกร์แล้วแล้วก็วันศุกร์เนี่ยเพื่อนๆเราก็จะกลับบ้านกันนะครับส่วนพวกเราก็จะกลับมากรุงเทพกัน งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลานะครับเพราะตอนนี้เราก็ต้องลากับเพื่อนๆของพวกเราแล้ว
ไทยซอยพยานไผ
ยังไงก็ขอบคุณสำหรับ4วัน3 คืนที่น่าจดจำมากๆเลย
พยานซอย แค่น้อย
และถ้ามีโอกาสก็ไว้เจอกันใหม่นะเพื่อนๆ
พญาเขพญาเข
บ๊ายบาย
กับร่างกายสามจังหวะ
พูดใส่กำแพงนั่นแหละ
ดีใจมากๆที่ได้มาอยู่ที่กองร้อยที่หนึ่งได้มาเจอกับครูทุกคนแล้วก็ได้รู้สึกว่าตัวเองเติบโตไปอีกขั้นหนึ่ง ก็ขอบคุณมากๆครับ
มาที่นี่คือมันเป็นอะไรที่หนึ่งในสิ่งที่ประทับใจที่สุดในชีวิตผมเลยก็ว่าได้ เป็น4 วันที่ ผมได้ทำอะไรที่ผมไม่ได้คิดจะทำมันเป็นความลำบากที่ผมไม่จำเป็นต้องมาลำบาก แต่ผมก็เลือกที่จะมาเพราะผมเชื่อว่า มันจะมีความสุขแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วมันเป็นมากกว่าที่ผมคิดไว้ตั้งแต่ตอนแรกเยอะมากๆซึ่งผมอยากขอบคุณครูทุกคนจริงๆครับที่สอนอย่างเต็มที่แล้วก็ที่ให้ความสนิทสนมให้ความไว้วางใจแล้วก็ให้มิตรภาพกับพวกผมครับขอบคุณครับ กำลังจะมาเก็บของกันเพราะว่า เราต้องกลับแล้วนะครับตอนนี้ประมาณ5 โมง ก็เป็น4 วัน 3 คืนที่ดีมากๆนะครับนี่เราก็กำลังมาเก็บผ้ากันเดี๋ยวเราจะไปเก็บของได้ นี่ของ นี่คือปืนที่ ปืนเขาเรียกว่าอะไรปืน practice ปืน training
ปืน training
ที่มีลายเซ็นของคุณครูกอง101ทุกคน
ก็ นับรวมว่าเราเป็นรุ่น 14.5
ใช่
จห69.5
ก็คือแบบดีดีมากๆเลยแบบแม่งเป็น ความจำที่ดี
ถือว่า
ดีกว่าที่คิดมาก
คิดถูก ที่มาครับ
นี่คือที่ที่เราอาบน้ำทุกวันนะครับก็จะมีคนมา
เป็นแบบว่า feel อาบน้ำชมแสงจันทร์
ใช่ครับ โดยรวมการที่ผมได้มาฝึกที่นี่นะครับมันก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ดีแล้วก็น่าจดจำมากๆมีแต่ memory ดีๆได้ลองทำสิ่งหลายๆอย่างที่ไม่ได้ทำเลยนะครับเช่นอันนี้ก็ได้ลองเป็นหัวหน้ากองร้อยนะครับแล้วก็สั่งการเดินเรียงแถวอะไรอย่างนี้ ทุกๆคน welcome พวกเรามากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆคุณครูหรือแม้กระทั่งพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย แน่นอนครับว่ามันลำบากเราต้องตื่นเช้าเราต้องออกกำลังกายแต่คือมันก็คุ้มมากๆกับประสบการณ์ที่ได้มา แล้วก็การที่เราได้เห็นวิถีชีวิตแล้วก็ความเป็นอยู่ของนักเรียนตำรวจด้วยกันเนี่ยมันทำให้เราเข้าใจเลยครับว่า กว่าหลายๆคนจะมาเป็นตำรวจได้เนี่ยมันไม่ง่ายเลยทุกๆคนมีวินัยแล้วก็ตั้งใจมากๆขอบคุณสำหรับความเป็นกันเองนะครับขอบคุณสำหรับมิตรภาพ แล้วก็ขอบคุณสำหรับความทรงจำดีๆนะครับ Love you จอหอ69บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ มา นี่นะอุ้ย แฮชแท็ก ท้ายซอยบ่ย่านไผ